สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ The Deep Dive ค่ะ วันนี้เรามีคำถามน่าสนใจมากจากทางบ้านนะคะ ถามมาว่าถ้าลงทุนในดัชนี S&P 500 เดือนละ 1,000 บาททุกเดือนเลย ย้อนไป 20 ปี ผลจะเป็นยังไง
ครับ เป็นคำถามยอดฮิตเลยนะครับ
ใช่ค่ะ วันนี้เราเลยจะมาแกะรายงานวิเคราะห์ที่จำลองสถานการณ์นี้กันเลย ใช้ข้อมูลจริงย้อนหลังตั้งแต่ปี 2005 ถึงสิ้นปี 2024 เลยนะคะ
อืม ยาวนานมากครับ
เป้าหมายคือมาดูผลลัพธ์กัน แล้วก็ทำความเข้าใจว่า เออทำไมมันถึงเป็นแบบนั้น มีหลักการอะไรซ่อนอยู่อย่าง DCA หรือพลังดอกเบี้ยทบต้น
ครับผม
และที่สำคัญมาก ๆ เลยคือ ข้อควรพิจารณาสำหรับนักลงทุนไทยในยุคปัจจุบันนี้เลยค่ะ โอเค มาเจาะลึกกันเลยค่ะ ขอเริ่มจากหลักการพื้นฐานก่อนเลยนะคะ Dollar Cost Averaging หรือ DCA เนี่ยค่ะ มันคืออะไรคะแบบเข้าใจง่าย
ครับ DCA ก็คือการที่เราทยอยลงทุนด้วยเงินจำนวนเท่า ๆกันนะครับ เป็นงวดๆไปสม่ำเสมอ
ๆ อ๋อค่ะ
โดยที่ไม่ต้องไปสนใจว่าตอนนั้นราคามันจะขึ้นหรือจะลง ข้อดีคือมันช่วยตัดอารมณ์เราออกไปได้เยอะเลย ไม่ต้องมานั่งเดาตลาด
ไม่ต้องจับจังหวะเองเลย
ใช่ครับทำให้เราได้ต้นทุนเฉลี่ยเฉลี่ยกันไปในระยะยาวครับ ก็เหมาะกับคนที่อยากสร้างวินัยการออม การลงทุนไปเรื่อยๆครับ
แล้วในการจำลองที่เราจะคุยกันนี่ล่ะคะ ใช้สมมุติฐานยังไงบ้างคะ
ในการจำลองนี้นะครับ เราก็ตั้งสมมุติฐานว่าลงทุน 1,000 บาททุก ๆ เดือนเลย
ค่ะ
ติดต่อกัน 20 ปี ตั้งแต่ 2005 ถึง 2024 ก็รวมเงินต้นทั้งหมดก็ 240,000 บาท
อือฮึ
โดยเราจะอิงกับผลตอบแทนรวมหรือ total return ของดัชนี S&P 500
Total Return นี่คือรวมปันผลเข้าไปด้วยแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับ คือรวมทั้งราคาที่เปลี่ยนไป บวกกับเงินปันผลที่ได้มา แล้วก็สมมุติว่าเอาไปลงทุนต่อนะครับ แล้วก็แปลงค่าทั้งหมดกลับมาเป็นเงินบาท โดยใช้อัตราแลกเปลี่ยนTHBUSD เฉลี่ยรายปี เป็นการคำนวณแบบภาพรวมๆ ไม่ได้ลงรายละเอียดรายวันครับ
โอเคค่ะ แล้วผลลัพธ์ล่ะคะ เป็นยังไงบ้าง น่าสนใจไหมคะ
ผลลัพธ์นี่ต้องบอกว่าน่าทึ่งทีเดียวครับ จากเงินลงทุน 240,000 บาทตลอด 20 ปีเนี่ย มันเติบโตขึ้นมาเป็นประมาณ780,000 บาทครับ ณ สิ้นปี 2024
โห 780,000 เลยเหรอคะ จาก 240,000 นี่กำไรก็ 540,000 บาทเลยสิคะ
ใช่ครับ หรือคิดเป็นผลตอบแทนรวมๆก็ทะลุ 225%ไปเลยครับ
โอ้โห เยอะมาก คือดีกว่าเก็บเงินไว้เฉยๆ เยอะมากๆ เลยนะคะ อันนี้มันแสดงให้เห็นพลังของการลงทุนระยะยาวจริง
ถูกต้องครับผม ทีนี้สิ่งที่น่าสนใจต่อมาคือ และอะไรที่ทำให้มันโตได้ขนาดนี้
ๆ ใช่ค่ะ
ปัจจัยแรกเลยก็คือพลังของดอกเบี้ยทบต้นครับผม
อ๋อ ที่เขาพูดกันบ่อย
ครับ คือมันเหมือนกับว่าผลตอบแทนที่เราได้มา มันไม่ได้หยุดแค่นั้น แต่มันถูกเอาไปลงทุนต่อยอดไปเรื่อยๆ
ๆ ค่ะ
เงินต้นเรามันก็เลยโตขึ้น โตขึ้น เหมือนเรากลิ้งก้อนหิมะลงมาจากภูเขา ยิ่งใช้เวลานานเท่าไหร่ ก้อนหิมะหรือเงินลงทุนของเราเนี่ย มันก็ยิ่งใหญ่ขึ้นแบบทวีคูณเลยครับ
เหมือนยิ่งอยู่นานยิ่งรวยขึ้นว่างั้นเถอะนะคะ
ประมาณนั้นเลยครับ อีกปัจจัยหนึ่งที่สำคัญมากเหมือนกันคือ บทบาทของ DCA ในช่วงเวลาที่ตลาดมันแย่ๆ หรือช่วงวิกฤต
อ๋อ อย่างเช่นตอนปี 2008
ใช่เลยครับ อย่างปี 2008 วิกฤตแฮมเบอร์เกอร์ ตอนนั้น S&P 500 ดิ่งหนักมาก ติดลบไป 37%
โหดมากค่ะ
แต่การที่เรายังคงใส่เงิน1,000 บาทเข้าไปทุกเดือนตามแผน DCA ของเราเนี่ย มันกลายเป็นการซื้อของดีในราคาที่ถูกมาก ๆ โดยอัตโนมัติเลยครับ
จริงด้วยค่ะ คือตอนนั้นคนส่วนใหญ่คงจะกลัว ไม่อยากลงทุนเพิ่ม แต่ถ้าเรามีวินัย DCA ต่อไปเรื่อยๆ มันก็เหมือนเราได้ช้อนซื้อตอนถูกมาก
ถูกต้องครับ พอตลาดมันฟื้นตัวแรงๆ ในปีถัดมา อย่างปี 2009 เนี่ย บวกไป 26 กว่าเปอร์เซ็นต์
ๆ ค่ะ
ไอหน่วยลงทุนที่เราซื้อตุนไว้ตอนราคาถูกๆ นั่นแหละครับ ที่มันเป็นตัวเร่งให้พอร์ตเราโตกลับขึ้นมาอย่างรวดเร็ว
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือ DCA มันช่วยเปลี่ยนวิกฤตหรือความผันผวน ให้กลายเป็นโอกาสในการสะสมของถูกไปโดยปริยาย
ใช่ครับ นี่คือหัวใจสำคัญเลย ที่ทำให้การลงทุนระยะยาวด้วยวิธีเนี้ย มันค่อนข้างแข็งแกร่งครับ
ฟังดูดีมากเลยค่ะ ตัวเลขจำลองนี่สวยงามมาก แต่ว่าพอเป็นการลงทุนจริง ๆ ของคนไทยแล้วเนี่ย มันน่าจะมีปัจจัยอื่น ๆ แทรกเข้ามาอีกใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ อันนี้คือประเด็นสำคัญสำหรับปัจจุบันเลย ตรงเลย ตอนเราแปลงผลตอบแทนกลับมาเป็นเงินบาท ถ้าช่วงนั้นบาทอ่อน เราก็ได้กำไรเพิ่ม แต่ถ้าบาทแข็งกำไรเราก็น้อยลง อันนี้มันเพิ่มความไม่แน่นอนเข้ามาอีกชั้นหนึ่งครับ
เข้าใจค่ะ
แล้วเรื่องที่สองล่ะคะ เรื่องที่สองที่มันกัดกินผลตอบแทนเราไปเรื่อยๆ แบบเงียบๆ ก็คือค่าธรรมเนียมครับ
อ๋อ ใช่ใช่พวกค่าจัดการกองทุนอะไรแบบนี้
ครับ การลงทุนใน S&P 500 ส่วนใหญ่เราก็ทำผ่านกองทุนรวมหรือ ETF ซึ่งมันก็จะมีค่าใช้จ่ายแฝงอยู่ เช่น ค่าธรรมเนียมจัดการ management fee หรือค่าใช้จ่ายรวมหรือที่เรียกว่า TER Total Expense Ratio
ค่ะ แล้วมันเยอะไหมคะพวกนี้
จากข้อมูลที่เราพอหาได้นะครับ กองทุนรวมไทยที่ไปลง S&P 500 บางกองเนี่ยมี TER อยู่ในช่วงประมาณ 1.11%ถึง 3.21%ต่อปี
โห ก็ไม่น้อยนะคะ
ใช่ครับ ซึ่งในระยะยาว 20 ปีเนี่ย ผลกระทบมันก็ถือว่ามีนัยสำคัญพอสมควรเลย การเลือกกองทุนที่ค่าธรรมเนียมสมเหตุสมผลก็เป็นเรื่องสำคัญมากครับ
ค่ะ แล้วปัจจัยสุดท้ายที่สำคัญมาก ๆ คืออะไรคะ
ปัจจัยที่สำคัญสุดๆ เลยนะเวลานี้ก็คือเรื่องภาษีครับผม
อ๋อ ภาษีการลงทุนต่างประเทศตัวใหม่
ใช่ครับ ตามกฎหมายภาษีใหม่ที่เริ่มใช้ปี 2567 เนี่ยกำไรจากการลงทุนในต่างประเทศ ไม่ว่าจะเป็นกำไรจากส่วนต่างราคา Capital Gains หรือเงินปันผลก็ตาม
ค่ะ
ถ้าเรานำเงินนั้นกลับเข้ามาในประเทศไทย เราต้องเอามารวมคำนวณเพื่อเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาตามขั้นบันได ซึ่งขั้นสูงสุดก็ปาไป 35%ครับ
โอ้โห อันนี้คือเปลี่ยนเกมเลยนะคะเนี่ย มันทำให้เราต้องคิดหนักเลยว่าจะลงทุนผ่านช่องทางไหนดี
ถูกต้องครับ มันทำให้วิธีการลงทุนกลายเป็นเรื่องสำคัญมาก ถ้าเราเลือกแบบแรกคือลงทุนตรง เช่นไปเปิดบัญชีซื้อ ETF ในตลาดหุ้นสหรัฐเลย
ค่ะ
ข้อดีก็คือ ค่าธรรมเนียมของ ETF พวกนั้นมักจะต่ำกว่ากองทุนไทย
อือหือ
แต่ข้อเสียคือกำไรจากการขายเนี่ย ตอนเรานำเงินกลับไทย ต้องเสียภาษีตามกฎหมาย ส่วนเงินปันผลก็จะโดนหักภาษีณที่จ่ายที่อเมริกาอยู่แล้ว 15%ถ้าเรายื่นเอกสาร W8BEN เรียบร้อยนะครับ
อ๋อค่ะ แล้วอีกทางเลือกล่ะคะ
อีกทางเลือกก็คือ ลงทุนผ่านกองทุนรวมไทยที่เป็น feeder fund คือกองทุนบ้านเราที่ไปซื้อกองทุนแม่ในต่างประเทศอีกที หรือลงทุนผ่าน DR หรือ DRX ที่เป็นตราสารอ้างอิงหุ้นต่างประเทศ ซื้อขายในตลาดหุ้นไทยได้เลย
ค่ะ อันนี้มีข้อดีข้อเสียยังไงคะ
จุดเด่นที่สำคัญมาก ๆ ของช่องทางนี้เลยนะครับ คือกำไรจากการขายหน่วยลงทุน หรือขาย DR DRX พวกนี้ ได้รับการยกเว้นภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาครับ
อืม จริงเหรอคะ ยกเว้นภาษีกำไรเลย
ใช่ครับ แม้ว่าตัวกองทุนรวมอาจจะมีค่าธรรมเนียมรายปี หรือ TER ที่สูงกว่าการซื้อ ETF ตรงอยู่บ้าง แต่ข้อได้เปรียบเรื่องภาษีกำไรจากการขายตรงเนี้ยถือว่าสำคัญมาก ๆ โดยเฉพาะกับการลงทุนระยะยาวครับ
โอ้โห อย่างนี้นักลงทุนก็ต้องชั่งน้ำหนักดีๆ เลยสิคะ ระหว่างค่าธรรมเนียมที่อาจจะถูกกว่าของการลงทุนตรง กับสิทธิประโยชน์ทางภาษีกำไรที่ได้จากการลงทุนผ่านกองทุนไทยหรือ DR
ใช่เลยครับ ถ้าเราเชื่อมโยงทั้งหมดเข้าด้วยกันเนี่ย จะเห็นว่าปัจจุบันการตัดสินใจมันซับซ้อนขึ้นเยอะ นักลงทุนไทยต้องชั่งน้ำหนักให้ดีมาก ๆ ระหว่างค่าธรรมเนียมที่อาจจะต่ำกว่าของการลงทุนตรง กับสิทธิประโยชน์ทางภาษีกำไรส่วนต่างราคา ซึ่งมันสำคัญมากของกองทุนรวมในไทย หรือ DR DRX ครับ การเลือกเครื่องมือที่มันเหมาะสมกับสถานการณ์ภาษีปัจจุบันเนี่ยมีผลอย่างยิ่งต่อผลตอบแทนสุทธิที่เราจะได้รับจริง ๆ ในระยะยาวเลยครับ
สรุปแล้วนะคะ จากข้อมูลย้อนหลังที่เราดูกันมาเนี่ย การลงทุนแบบ DCA ใน S&P 500 อย่างสม่ำเสมอ มีวินัยและให้เวลากับมันนานพอเนี่ย สามารถสร้างผลตอบแทนที่น่าประทับใจได้จริงๆ
ครับผม
พลังของดอกเบี้ยทบต้นกับการใช้ DCA ช่วยรับมือความผันผวนนี่เป็นบทเรียนที่ชัดเจนมากๆเลยค่ะ
แต่ก็ต้องย้ำกันเสมอนะครับว่า ผลงานในอดีตมันไม่ใช่เครื่องการันตีสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคต
แน่นอนค่ะ
สำหรับนักลงทุนไทยในปัจจุบันการพิจารณาเรื่องค่าธรรมเนียมและโดยเฉพาะอย่างยิ่งกฎหมายภาษีใหม่เนี่ยเป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เลย และมันส่งผลอย่างมากต่อการตัดสินใจเลือกช่องทางการลงทุนนะครับ ว่าจะไปทางกองทุนไทย DR DRX หรือจะลงทุนตรงในต่างประเทศ เพื่อให้ได้ผลตอบแทนสุทธิที่ดีที่สุดสำหรับเราจริงๆ
ค่ะ
ซึ่งมันก็ทำให้เกิดคำถามสำคัญขึ้นมาเหมือนกันนะครับว่า
ค่ะ
เมื่อเราพิจารณาถึงข้อได้เปรียบทางภาษี เรื่องกำไรจากการขายที่สำคัญมากๆของกองทุนรวมในไทย หรือ DR DRX ที่ไปลงทุนต่างประเทศเนี่ย สิ่งนี้มันจะเปลี่ยนมุมมองของเราไหม ว่าอะไรคือแนวทางการสร้างความมั่งคั่งระยะยาวที่ดีที่สุดสำหรับนักลงทุนไทยจริง ๆ แม้ว่าอาจจะต้องยอมรับค่าธรรมเนียมรายปีที่สูงกว่าการลงทุนตรงอยู่บ้าง
อืม เป็นคำถามที่น่าคิดต่อมาก ๆ เลยค่ะ
ครับผมก็น่าจะฝากไว้ให้ไปขบคิดกันต่อดูครับ